ເກັ່ງອີ່ຫຼີນີ້. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປກ່ອນເດີ ຂອບໃຈເດີ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລ້ວກໍສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ທາງຊ່ອງສາວລຳພອນອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ສາວລຳພອນເອງກະກຳລັງກະກຽມເນາະ ທີ່ຈະໄປຕະຫຼາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຊິພາທາງຄອບຄົວຂອງນ້ອງເອມมี่ເພິ່ນໄປຕະຫຼາດເນາະ. ກໍຄືມີທາງແມ່ໃຈດີຢູ່ທາງພູເກັດເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ພານ້ອງເອມมี่ໄປຊື້ເຄື່ອງຂອງ ກຽມທີ່ຈະເຂົ້າໂຮງຮຽນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຈັ່ງໃດກໍໄປພົບໄປພໍ້ນຳກັນເດີ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເດີນທາງໄປທີ່ຕະຫຼາດເຊໂນເນາະ. ນີ້ກະກະກຽມຊິໄປຕະຫຼາດເຊໂນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີທັງເອື້ອຍພິມ ແລະກະນ້ອງເອມมี่ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິພາຊຸມເຈົ້າສອງຄົນໄປຕະຫຼາດ. ໂດຍ ນ້ອງເອມมี่ ດີໃຈບໍ່ຊິພາໄປຕະຫຼາດ?
ດີໃຈ.
ໂດຍ ໂອເຄເນາະ ຊັ້ນເຮົາກໍໄປກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພົບໄປພໍ້ກັນຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດເຊໂນ. ຕອນນີ້ກໍພາກັນມາເລືອກເສື້ອຜ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລືອກເຄື່ອງຂອງໃຫ້ທາງນ້ອງເອມมี่ ແລ້ວກະແມ່ເພິ່ນເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິເປີດສົກຮຽນໃໝ່ແລ້ວເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນມີເສື້ອຜ້າງາມໆໄດ້ໃສ່ໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ.
ເທົ່າໃດນີ້ສາວ?
ຕົວນີ້ 85.
80 ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ ໄປພິມນີ້ຈະເອົາຫຍັງ?
ແມ່ເດ້ແມ່ ເອົາຫຍັງ? ເອົາແບບໃດ? ມັນມີຊົງນີ້ ແລ້ວກໍແບບຢ່າງແບບເບື້ອງນີ້ກໍໄດ້ ມາເບິ່ງ.
ນ້ອງເອມมี่ ຖົງນີ້ສະນາງ ເອົາແບບໃດ ຖົງນັກຮຽນເຈົ້າ?
ຖົງຮຽນເລືອກບໍ່ແມ່ນາງ?
ມີແລ້ວບໍ່ລະ? ມີໂຕເກົ່າ ເອົາໄໝຊະ? ຢາກຊິເອົາແບບໃດ?
ເອົາ ບໍ່ຢາກເຂົ້າກ້ອງບໍ່? ນ້ອຍບໍ່?
ຕອນນີ້ກໍຊື້ເສື້ອຜ້າຄົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄປຊື້ຢ່າງອື່ນຕໍ່ອີກເນາະ. ປຶ້ມນັກຮຽນບໍ່ລະ? ຢູ່ຮ້ານລາວນີ້ກໍມີຄືກັນ.
ເນາະ. ປຶ້ມນັກຮຽນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ອັນຂາຍແບບໃດນີ້ນະ? ເອົາແບບນີ້ ຕົວນີ້ເທົ່າໃດ?
ເອົາແພັກໜຶ່ງບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາແພັກໜຶ່ງແລ້ວລະເນາະ. ແຕ່ເຈົ້າແກນບິກບໍ່ ຫຼືຊໍ? ຊໍ ເອົາໄປ ໄປເລືອກເອົາໄປ.
เอาจัก 3,000 บ่ อันนี้ได้ใส่เจ้าสิเอาบ่ เอาบ่ บ่ บ่แม่นเอาลูกเอา บิ๊กได้ใส่บ่เอาบ่ล่ะ
มีหยัง
เอาบ่ เลือกเอาโลดล่ะ ลอยลอยเอาโลดล่ะ ฮะ เอาบ่ได้ยิน เว้าดังๆ แล้วคนคอ แม่นๆ น้องเลยเว้าค่อยๆ
โรงเรียนสอง ผู้สาวน้อยสิอายแหน่จักหน่อย บ่คือแม่ค้าเด้
แม่นๆ
แม่น คือแม่มันได้
อย่าเว้าดังๆ เด้อน้องเด้อ แล้วสีจะบ่เอาบ่สี
มันได้ลูกสาว
งามอีหลีนะน้องปึ้มนะ โดย แม่น แม่น แม่น
เอาไปนำกันมาเลยนะ เอาไว้
เด้อ ให้เพิ่นคิดนำกันก็ได้ แม่ค้าอันคิดให้แหน่จังเลย พอบ่ลูก พอบ่ เอาตื่มอีกบ่
พอบ่ สีบ่เอาบ่ เต็มรูปเต็มหยัง เอาบ่
สีเด้ ดินสอเราได้แล้ว บรรทัดเด้ เอาออกข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะเอาอะไรเงินให้ เอาบรรทัดให้น้องอันหนึ่ง
ให้เอื้อยเพิ่นจัดให้แหน่ค่ะ อันสี อันนี้ ตัวระบายแม่นบ่
ที่สีอยู่
ลดให้พิเศษหน่อยเด้อแม่ค้า
เรื่องไหนล่ะเลือกเอา
เด้อล่ะ มาตัวนี้บ่
อ้าว โอ้ บ่ได้แนมโดย
เป็นเท่าไหร่เนาะ
อัน เอาหยังเกาะน้ำลึกให้น้องเลยค่ะ เบิ่งเด้อ อันนี้ 25 25 กับ 7 บวก 3 ตัวนี้นะ 2 อัน 5,000 อันนี้อะไร 2 อัน 5,000 ให้ก็ได้เป็น 10
มาพี่นะ
อันนี้นะ 15
เวลาเว้าดังๆ เด้อน้องเด้อ
75 30 เอาใส่ 30 ก็ได้
โดย 130,000 กีบ ครบบ่ลูก น้องเอมมี่ ครบบ่ โดยมื้อนี้ก็ได้ทั้งมิกซอเนาะ แล้วก็มีสีนำแม่นบ่
ใจเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
ยังลูก ลูกหาแม่มาก่อน
ไปย่างก่อน ตอนนี้ก็สิพาน้องสาวเพิ่นไปเอาของขวัญก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ไปลุ้นนำกันเนาะว่าของขวัญนั่นคือหยัง
โดย เอาคันใดคะน้อง บ่ ให้อีหล่าเป็นคนเลือกหั้นนะ
เจ้าอยากได้ส่ำใดลูก
ส่ำนี้
บ่สูงโพดบ่ หรือเอาแบบนั้นบ่ เห็นบ่แบบทางหลังนะ เอาแบบนั้นบ่
เอาสีบัวบ่หรือสีหยัง
เอาสีฟ้า เข้าไปเบิ่งข้างในก่อนลูก ได้บ่
ได้บ่ ถีบได้ ป้าให้อีหล่าไปเลือกไว้เนาะ นี่เอาไปให้เพิ่นเลือกเองให้พี่น้อง
เพิ่นมักสีฟ้าเนาะ
สีนี้บ่เนาะ โอ้ ให้เพิ่นเอาเบาะลงให้อีกบ่หน่อยหนึ่ง โอ้ เบาะลงก็ได้เพิ่นว่า โดย สบายดีเด้อแม่ค้าเด้อ อันส่ำนี้ราคาเท่าไหร่เนาะเจ้า
สบายดีเด้อ
โดย ตัวนี้ตามป้ายนี่ 2700 แต่เดี๋ยวน้อง
2700
เดี๋ยวเราพิเศษ
โดย โดย เพราะว่าสามคันนี่แหละเนาะ มาซื้อ
แม่น แม่น
งานได้เหรอ
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ โดย
เอาสีฟ้าบ่ มาสีนี้เนาะ
อันนี้ก็คือร้านเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเป็นลูกค้าประจำเพิ่น ก็คือมาซื้อรถถีบนำเพิ่นนี่สามคันแล้วเนาะ ร้านสาวโมะเด้อ อยู่ที่ตลาดเซโน มาแวะมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ มีครบ มีหลายอย่างแฮงเนาะ มีทั้งรถถีบแน่ แล้วก็มีทั้งตู้ซักผ้าแน่ เป็นเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า ตู้เย็น พัดลม มีหมดเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดผ่านมาทางตลาดเซโนก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ แม่ค้าใจดีอยู่ที่ตลาดเซโนเนาะ น้องเอมมี่ ดีใจบ่ลูก ดีใจแล้วต้องเว้าดังๆ เด้อ เว้าให้เพิ่นดีใจเด้อ ดีใจแฮงบ่ โดย มื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องเอมมี่เนาะ ที่เพิ่นได้มาเลาะตลาดเซโน โดย
ดีใจ
เป็นคนถีบเด้อ เอมมี่เป็นคนชอบ
แม่น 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 มื้อนี้สิได้ให้อันแม่กับลูกเพิ่นขี่รถถีบเมือเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้บ่เอ้ยพิมพ์ ปั่นได้บ่
ก็จะฮอด
ได้ เป็นหยังสิบ่ได้เนาะลูกเนาะ เนาะ น้องเอมมี่ว่าเดี๋ยวสิซอยแม่เองว่ะ <laughs> โดย เอ้า สิเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ มีหลากหลายอย่างแฮง คันน้อยคันใหญ่มีครบเลยพี่น้องเอ้ย ราคาเป็นกันเองเนาะ แม่ค้าเพิ่นใจดี เพิ่นลดให้ คอรถเพิ่นก็ลดให้เนาะ โทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลม เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า มีหลายอย่างแฮงเนาะ มาเลือกซื้อได้พี่น้องเอ้ย ທາງຮ້ານເພິ່ນກະບໍລິການດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊັກລົດອີ່ຫຍັງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ແລ້ວກະນ້ອງສາວເພິ່ນນັ່ງຖ້າກ່ອນ.
ກັບໃຫ້ເອື້ອຍພິມເປັນຄົນອັນນັ້ນເດີ ເອື້ອຍພິມເດີ ເອື້ອຍພິມເປັນຄົນປັ່ນ ແລ້ວນ້ອງເປັນຄົນຊ້ອນເດີ. ເອົາປັ່ນໄປທາງລົດເຮົາຊື່ໆນະ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ທາງຮ້ານເພິ່ນກະເຊັກໃຫ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ແລ້ວບໍ່? ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ຂີ່ໄດ້ເລີຍບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ ເຊັກຫັ້ນແນ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າຂີ່ໄປຊິໂຄະເລີຍເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ລົດຈັກກະຍານຍົນໃນລາຄາ 2,200 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າລອງຖີບດູລູກ.
ຈາກລາຄາປົກກະຕິແມ່ນ 2,700 ເນາະ ທາງຮ້ານເພິ່ນກະລົດໃຫ້ໃນລາຄາ 2,200 ບາດ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍຊິໃຫ້ທາງນ້ອງເອມมี่ເພິ່ນປັ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັ່ງອີ່ຫຼີນີ້. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປກ່ອນເດີ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຊິໃຫ້ທາງນ້ອງສາວເພິ່ນຮຽນປັ່ນໃຫ້ມັນຖະໜັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມັນຊຳນານກ່ອນເນາະ. ເອົາເຕັງຜ້າຢາງເລີຍກໍໄດ້ລະເອີຍ ກັນເຜື່ອວ່າຝົນຕົກຫັ້ນນະ. ໂດຍ ເອົານອນລົງປອດໄພດີ. ບິດບໍ່? ເອົາສະຫຼຽງກໍໄດ້. ເອົາທາງນີ້ແຫຼະ ສະຫຼຽງເລີຍ. ເລີຍ. ເອົາລົດຂຶ້ນລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້.
ເຂົ້າກ່ອນ ນັ່ງເຂົ້າກ່ອນ.
ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກະເອົາລົດເອົາຫຍັງຂຶ້ນກະບະເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກະຊິພາກັນເດີນທາງກັບເມືອເຮືອນເມືອຊານພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄປພົບໄປພໍ້ກັນຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງນ້ອງເອມมี่ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກະຫາບ່ອນຈອດລົດກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າທາງເຮືອນນ້ອງເອມมี่ເພິ່ນກະເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ທາງເປື້ອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍເລີຍມາຝາກລົດໄວ້ເຮືອນຂ້າງໆນີ້ກ່ອນເນາະ ແລະຊິໃຫ້ທາງນ້ອງເອມมี่ກັບແມ່ເພິ່ນຂີ່ຊ້ອນກັນເມືອເນາະ. ໄດ້ບໍ່ເອື້ອຍພິມ?
ໃຫ້ລູກຖີບ. ປ້າ ທາງແມ່ເພິ່ນກໍເບິ່ງຫັ້ນ ເຄື່ອງຂອງໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້ ມີຫຍັງແດ່ນີ້ຫະ? ໄດ້ທັງເກີບ ໄດ້ທັງລອງເທົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະອີ່ຫຍັງອີກຫັ້ນ? ເສື້ອຜ້ານຳແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ແລ້ວກະມີປຶ້ມແດ່ເນາະ ປຶ້ມບິກສໍການຮຽນຂອງລູກສາວເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ມື້ນີ້ກໍຊິໃຫ້ທາງນ້ອງສາວຫຼ້າເພິ່ນຖີບເມືອເນາະນາງເນາະ ໄດ້ບໍ່? ໂອເຄຈ້າ. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ. ທາງລົດນ້ອງສາວເພິ່ນນີ້ງາມອີ່ຫຼີນີ້. ໂດຍ ອີຫຍັງລູກ? ເຫັນໂຕກົບ. <laughs> ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະຍ່າງເອົາເນາະ. ໄຫວບໍ່ອີພິມ?
ໄຫວຢູ່.
ໄຫວ ໄຫວແລ້ວວະ. ໂດຍ ໄຫວຢູ່ແລ້ວເນາະເອື້ອຍເນາະ ສູ້ໆເນາະ. ເອົາເຄື່ອງຂອງໄວ້ກ່ອນເອື້ອຍ.
ໄຫວຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ ເອົາວາງໄວ້ກ່ອນເດີ.
ໄຫວຢູ່ແລ້ວ ໄຫວຢູ່ແລ້ວ ເຜື່ອລູກ.
ເຜື່ອລູກໄຫວຢູ່ແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ ຕອນນີ້ກະມາເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະຂຶ້ນໂຄງຮ່າງແລ້ວເນາະ ກະຄືກໍ່ແລ້ວ. ບັດນີ້ເພິ່ນກະກຽມທີ່ຈະມຸງຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີທັງເອື້ອຍເດີ. <laughs> ມື້ນີ້ໄດ້ຫຼາຍ ຄືບໜ້າໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ. ໂດຍ.
ພານ້ອງເອมี่ເພິ່ນໄປຊື້ລົດຖີບ ໂດຍ ໂອ້ ຈັກກະຍານ ໄດ້ປັ່ນໄປຮ້ານແລ້ວບັດນີ້ ວ້າຍ ໄວ.
ນີ້ບໍ່?
ໂຊກດີ ໂຊກດີ.
ຊ່າງຍັງບໍ່ໄດ້ກັບງ່າຍບໍ່?
ບໍ່ ຄ່ຳພຸ້ນ.
ໂອ້ ຈັກໂມງຊ່າງກັບນະ?
6 ໂມງ.
6 ໂມງ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດທາງເຮົາກໍຊິກັບກ່ອນເດີຊັ້ນເດີ.
ໂຊກດີ.
ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ມື້ນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວ ກັບປາກ່ອນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີເຄື່ອງນັກຮຽນສອງຊຸດເນາະ ເອື້ອຍພອນເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໂດຍ ເຄື່ອງສອງຊຸດ ແລ້ວກໍເປັນເສື້ອນ້ອງເພິ່ນ ແລ້ວກໍເປັນລອງເທົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເປັນເສື້ອເອື້ອຍພິມເນາະ ຄົນລະຄູ່ ສອງແມ່ລູກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍມີປຶ້ມ ແລ້ວກໍບິກສໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອຸປະກອນການຮຽນເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ເປັນປຶ້ມ ໂອ້ ໃຊ້ໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວນີ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ ຄືຊິກຸ້ມຢູ່ຫຼາຍ.
ເປັນບິກເປັນຊໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ຄົບຊຸດ ເຄື່ອງອຸປະກອນການຮຽນເພິ່ນ. ຖົງພາຍເດ້ຊະເອື້ອຍ? ໂອ້ ເອົາສີດຳບໍ? ໂດຍ.
ແລ້ວກໍມີແນວຢູ່ແນວກິນເນາະ.
ແລ້ວກໍມີລົດຈັກກະຍານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່ານ້ອງເອມมี่ເພິ່ນຢາກໄດ້ ວັນນີ້ກະນ້ອງເອມมี่ກໍໄດ້ແລ້ວເນາະນ້ອງເນາະ. ອ້າຍກໍຢາກຖາມເນາະນ້ອງເນາະ ຄວາມຮູ້ສຶກເປັນແນວໃດນ້ອງເອມมี่?
ດີໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ. ອີຫຼ້າເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າຊິມີມື້ນີ້ຫັ້ນເນາະ?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍ. ໂອ້ ໃຫ້ອີຫຼ້າເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີເດີນ້ອງເດີ. ສິ່ງທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ມາເນາະ ເອື້ອຍພອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າເພິ່ນກໍສົງສານຄອບຄົວຂອງເຈົ້ານ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍເມດຕາສົງສານຫັ້ນແຫຼະ. ສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ ທາງອ້າຍພາມີກໍຢາກໃຫ້ອີຫຼ້າເນາະ ຍົກມືຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ເພິ່ນເດີນ້ອງເດີ ເພິ່ນຢູ່ທາງພູເກັດຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະ. ໃຫ້ນ້ອງເອມมี่ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ທາງ
ແມ່ໃຈດີ ຢູ່ພູເກັດ ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ.
ແມ່ໃຈດີ ຢູ່ພູເກັດ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ. ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ.
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ.
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ.
ແມ່ໃຫ້ລູກມາໃນມື້ນີ້
ແມ່ໃຫ້ລູກມາໃນມື້ນີ້.
ມີທັງລົດຈັກກະຍານ
ມີທັງຈັກກະຍານ
ແລະກະເຄື່ອງຂອງຫຼາຍໆຢ່າງ
ແລະກະເຄື່ອງຂອງຫຼາຍໆຢ່າງ.
ກໍຂໍໃຫ້ກັບໄປຄືນໄປຫາແມ່
ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາແມ່
ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ
ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ.
ສາທຸ. ອີຫຼ້າເພິ່ນກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍໝັ່ນພະຍາຍາມຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີເອື້ອຍເດີ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ເອົາເວົ້າຕາມເຮົາເນາະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ.
ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ.
ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້. ແມ່ໃຫ້ລູກມາມື້ນີ້
ຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ.
ຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ.
ສາທຸ.
ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງແລ້ວເນາະ ທາງເຮົາກໍຊິຂໍໂຕກັບກ່ອນເດີເອື້ອຍເດີ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ທາງສາວລຳພອນເອງກັບບ່າວພາມີກະໄດ້ພາເພິ່ນໄປຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊື້ເຄື່ອງຂອງຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວແຮງເນາະ ທັງລົດຈັກກະຍານຍົນແດ່ ແລ້ວກະເປັນອຸປະກອນການຮຽນຂອງເພິ່ນແດ່ເນາະ ແລ້ວກະເປັນເສື້ອຜ້າ ເພາະວ່ານ້ອງສາວເພິ່ນກະເລີ່ມທີ່ຈະເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວລຳພອນກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ໃຈດີເດີ ຢູ່ທາງພູເກັດເນາະ ເພິ່ນກໍຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງສາວລຳພອນກັບບ່າວພາມີ ພາທາງນ້ອງເພິ່ນໄປຊື້ເຄື່ອງຂອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ຂໍໃຫ້ແມ່ມີແຕ່ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ແລະ ຫາກວ່າແມ່ທຳງານຄ້າຂາຍຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ລາບລື່ນເດີ ນອນຫຼັບຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເດີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ສົມດັ່ງຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ.
โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลำพรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี